วันนี้ก็จะมีภารกิจนะครับผมแยกไม้ชุดนี้เลยนะครับผมสวยๆเลยนี่นะครับผม อันนี้อายุได้3 เดือนแล้วนะครับผม3 เดือนเราก็จะแยกใส่กระถางนะครับผมเป็น กระถางเดียวนะครับผมแยกไปเติบโตแบบต้นเดียวแล้วนะครับผมนี่ วัสดุปลูกเราก็จะเป็นกับมะพร้าวสับเล็กนะผมมะพร้าวสับเล็กกับเพอร์ไลท์ขาวๆนี่ก็จะเป็นเพอร์ไลท์นะครับผม เพิ่มความโปร่งนะครับผมส่วนมะพร้าวสับเล็กนี่เราก็จะแช่น้ำไว้1 คืนนะครับผมก่อนมาปลูก ก่อนนำมาใช้ทุกครั้งนะครับผมเพื่อล้างสารอินทนินนะครับผมสารอินทนินก็จะเป็นสารที่ชะงักการเติบโตนะครับผมนี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผม มาแยกไม้เล็กๆนะผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผมฝากติดตามดวงประทีปการ์เด้นไว้ด้วยนะครับผมสำหรับโชคเก้าชั้นไม้มงคลต่างๆนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผมโชคดีเป็นของทุกท่านครับผม